สวัสดีครับพี่น้องครับเจอกันอีกแล้วนะครับพี่น้องครับกับผมนายเลิศ Channel ครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้สิพามา เบิ่งหญ้านะครับหญ้าที่ปลูกไว้เข้ารอบปีที่2แล้วครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ หญ้าเนเปียที่ตัดไป2อาทิตย์มัน เป็นจั่งใดครับมันเกิดดีบ่มันแตกกอดีบ่ครับ อันนี้ก็ขออนุญาตนะครับมื้อนี้ก็ วันที่18นะครับ18กันยาอัปเดตหญ้าให้พี่น้อง นี่ครับหญ้าแพงโกล่าเข้าปีที่2ครับนี่ รอบตัด พอมันตัดไปแล้วนะครับ นี่ครับถือฝนช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อครับ เพิ่งตัดไปบ่ถึงอาทิตย์ครับนี่ เอานี่ เอาปีที่2นะครับนี่ มันก็ยาวอยู่ครับก็สิแตกกอไปเรื่อยๆ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เวลาเราปลูกหญ้าแพงโกล่านี่ พี่น้องเบิ่งว่าพื้นนี่มันจะบ่ซ้ำกัน นี่แหละคือปัญหาของเวลาหญ้าแพงโกล่าเนี่ยตอนเราตัดนะครับมันจะลำบาก หรือว่าเราตอนเราสิใช้เครื่องหรือว่าใช้รถตัดนี่รถ มันจะบ่เสมอกันครับ มันสิลำบากให้มันเฮ็ดเป็นคลื่นเป็นคลื่นไปมันเป็นหลุมจังซี่ครับนี่ น้ำขังจุดที่เป็นน้ำขังหลายมันก็หญ้าก็สิบ่ค่อย เจริญเติบโตดีปานใดครับเพราะหญ้าแพงโกล่านี่มันจะบ่มักแบบน้ำขังนะครับ สังเกตเบิ่งฝั่งพุ่นครับน้ำบ่ค่อยขังมันจะนูนอันนี้มันหลุมนะครับ เป็นหลุมเป็นหลุมนี่ครับเวลาตัดมันก็สิตัดลำบาก ตัดยากจักหน่อยครับ เวลาเราตัด ก็ตอนปลูกใหม่ๆก็อยากที่แนะนำให้พี่น้อง ปรับสภาพดินให้มันเสมอกันครับ จะไถหรือว่าใส่โรตารี่ปั่นแล้วปรับสภาพดินให้มันเสมอกัน ที่สุด เวลาปลูกแล้วมันตัดนี่มันจะตัดง่ายครับ เวลาให้น้ำมันก็สิเสมอกันครับน้ำก็สิไหลมันจะบ่ ไปท่วมเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดเป็นหย่อมเป็นหย่อมไปนะครับพี่น้อง อันนี้อีกอย่างหนึ่งอย่างหญ้าแพงโกล่าที่เฮาต้อง ที่สำคัญเลยนะครับก็ว่าได้เพราะว่าเฮาปลูกแล้วมันจะไถ ปลูกใหม่มันก็จะ เสียโอกาสเสียเวลาไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนหญ้าแพงโกล่า บางคนหรือว่า ก็ยังบ่ได้รู้ว่าแพงโกล่ามันเป็นแบบใดลักษณะมันเป็นแบบใดนะครับ นี่ครับหญ้าแพงโกล่า มันคือหญ้าอีหยังมันเป็นแบบใดนี่นะครับ เป็นหญ้าเม็ดน้อย น้อยๆเป็นเส้นน้อยๆครับแต่ว่าโปรตีนสูง นี่ครับ ส่ำนี้พอดีตัดให้งัวครับ จะเป็นเต้าเครือแบบนี้ครับเส้นน้อยๆ สวน ปลูกไปเข้าปีที่2นะครับ ช่วงแล้งก็บ่ได้บำรุงอิหยังนะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้รดน้ำอิหยังก็ปล่อยเป็นธรรมชาติไปเลย ให้มันเหี่ยวมันแห้ง หน้าฝนมาเราก็มาค่อยมาตัดเอา ถ้าบำรุงดีๆมันก็สิงามกว่านี้อยู่ครับ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่หรือว่าปุ๋ย เคมี ก็สิงามมันสิประมาณนี้ครับ พิกัดสวนเฮาก็อยู่บ้านหนองบัวน้อยตำบลเขาทุ่งอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อครับ ข้างๆให้ปลูกข่าปลูกหยังครับ ต้นบักม่วงเสริมกันไป ข่าตะไคร้ นะครับ สังเกตเบิ่งพี่น้อง จุดนี้ ดินมันบ่เสมอกันมันจะบ่ค่อย แบบ มันจะเริ่มเติบโตช้าไหมครับคันน้ำขังหลายๆเบิ่งหม้องโน้นๆครับจะเขียวทั้งที่ตัดเวลาตัดซ้ำกันนะครับ ตัดมือเดียวกัน เวลาซ้ำกัน การเจริญเติบโตมันก็สิช้าจักหน่อยถ้าน้ำมันขังน้ำมันเพิ่งบกไปครับ ช่วงนี้ฝนตกดูครับ ตกทุกมื้อเลย ครับฝั่งนี้ก็เป็นคือกันครับ อันนี้ก็จะงามแหน่เพราะว่า ดินมันเสมอกันครับนี่โซนนี้เป็นนี่ ดินเสมอกันมันจะงามมันจะบ่มีน้ำขัง เวลาตัดก็ตัดง่ายครับ ถ้าดินเสมอกัน ตัดง่าย นะครับ อันนี้ก็เป็น ท่อนพันธุ์เนเปียไทยเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ อันนี้คือว่าแท่งยอดแล้วครับแก่จัดพร้อมปลูก นี่ครับ มันจะแตกหากมากสิครับ แตกหากก็ยันอ้อยนี่ครับ อันนี้เอาไปปลูกนี่ จะได้ก็เกิดครับเปอร์เซ็นต์เกิน 100% เลย ปลูกนี่ ถ้าเป็นพฤศจิกาธันวาเนี่ยมันจะเริ่มออกดอกแล้วครับ เนี่ยเห็นครับมันจะเริ่มออกดอก ตามฤดูหนาวนะครับ เขาฤดูหนาวหญ้ามันจะเริ่มถอกออกดอก การเจริญเติบโตมันก็สิช้ากว่าหน้าร้อนหน้าฝน นี่แหละครับ ท่อนพันธุ์ก็ เขามีแบ่งปันอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ สวนก็มีโปรโมชั่นอยู่ด้วยครับ100ท่อนแถม10ท่อนนะครับ 1,000 ถ้าเป็น 1,000 ท่อนนะครับ ก็คูณจำนวนไปนะครับ100ท่อนแถม10ท่อน มีบริการจะส่งฮอดบ้านนะครับ นะครับเรามาเบิ่งมาหลังจากที่ตัดไปแล้ว2 อาทิตย์นะครับตัดวันที่1 กันยานี่ครับ หญ้า2 อาทิตย์เนี่ยประมาณนี้เลยครับ ถ้าตัดนี่ถ้าตัดแบบ ตัดชิดดินน่ะ ไอ้ตัวนี้มันจะแตกกอมาข้างๆอาจจะแตกกอมาครับ มันก็จะนุ่ม นุ่มอ่อนครับ ใบก็จะใหญ่กว่า ประเภทที่เป็นเนเปีย ปากช่องหนึ่งแต่ว่ามันก็ที่ มีขนอยู่แต่ว่าก็บ่คายครับบ่คายปานใด แต่บ่เยอะขนาด เนเปียปากช่องหนึ่งเนเปียปากช่องหนึ่งลำจะแข็งคาย เพราะมันเป็นพันธุกรรมที่พัฒนามาแล้ว จากเนเปียปากช่องหนึ่ง นะครับ นี่นะครับหญ้า ที่ตัดไปแล้วนี่ครับ2 อาทิตย์ได้ครับนี่ แตกกอประมาณนี้เลย ภายใน2 อาทิตย์ จุดนี้ก็คือว่าบ่ได้ใส่ปุ๋ยอีหยังแล้วปล่อยเป็นธรรมชาติ หน้าแล้งมันแห้งเฮาก็ตัดให้งัว รอหน้าฝนมาเฮาตัด ก่อนหน้านี้ผมถ่ายวิดีโอมันเป็นแบบนี้นะครับเป็นท่อนพันธุ์แบบนี้เลยตัดออก เนี่ยภายใน2 อาทิตย์มันจะขึ้นแบบนี้เลยครับ อย่างนี้เปียไทยเคิร์นซุปเปอร์ลิป นะครับ จะเป็นแบบนี้เลย ข้างล่างนี่ปลูกแพงโกลาไว้ ครับ แล้วก็แซมหญ้าท้ายเขื่อน ไปนำครับ หนึ่งพื้นที่2ประโยชน์ครับ เพราะบ่ได้ใส่ปุ๋ยอิหยังเลยครับดินมันเป็นดินถมครับดินถม ดินเหนียวถมหินลูกรัง ส่วนท่อนพันธุ์ก็ เหลือหลายเด้อครับพี่น้องครับ พี่น้องอยู่ละแวกใกล้ๆอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดก็ สามารถมาเบิ่งได้ครับเพราะมีแบ่งปันให้พี่น้องอยู่นี่ครับแก่จัดเลยครับนี่มันจะเริ่มออกดอกแล้วครับนี่ นะครับ แก่จะจัดเริ่มออกดอก นะครับ ท่อนพันธุ์ก็สิประมาณนี้ครับ มันเป็นต่อ2ต่อ3ไปแล้วนะครับมันจะประมาณนี้ แต่กอร้ายก็สิท่อนพันธุ์กันหน่อยแต่ว่าเวลาไปปลูกเนี่ย อัตราการเกิดนี่สูงเลยครับ แท่งหักแท่งอย่างนี้สิ นี่ครับ ข้างในก็เริ่มออกดอกแล้วครับพี่น้อง อันนี้จงไว้จะเป็นท่อนพันธุ์นะครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดบ่อยากให้เป็นท่อนพันธุ์ก็ประมาณ เดือน2เดือนแล้วแต่อายุพี่น้องอะ อายุของหญ้าแล้วแต่ความพึงพอใจว่าสิเกี่ยวตอนใดสิเอาปริมาณส่ำใด เราก็สามารถเกี่ยวให้งัวได้เลย ถ้ามีเครื่องสับก็2 เดือน3 เดือนแน่ก็เกี่ยวได้เลยครับ มาสับ ถ้ามีเครื่องสับพี่น้อง สามารถประมาณสักเดือน2 เดือนก็ตัดได้เลยยาวสูง ให้งัวตัดให้งัวกินได้เลยครับ ประมาณนี้ครับฟัง ที่สวนนี่ก็ปลูกผสมผสานกันนะครับ3สายพันธุ์ มีเนเปียไทยเคลื่อนซุปเปอร์ลีฟ นะครับ หญ้าแพงโกล่า นะครับ อีกอันหนึงก็จะมีกินนี่สีม่วงเติมน้ำ ตามขอบเด่นคู่สระนะครับ กับบ่หลายครับ พอได้เกี่ยวให้งัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ชุดนี้ อันนี้ ซ้ำนี่ก็พอเป็นท่อนพันธุ์แล้วครับหญ้าหวานอิสราเอล ถ้าผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ นี่ครับแตกหากคือกันครับนี่ หญ้าหวานอิสราเอล ซ้ำนี่พอดีเป็นท่อนพันธุ์ ตอนนี้ก็อายุหญ้า2 ปีแล้วครับแต่หลายชุดแล้วครับตัดเป็น หลายต่อแล้ว สำหรับพี่น้องคนใดที่บ่มีเครื่องสับก็สับนี่นะครับตัดให้เลยครับให้งัวกินได้เลย บ่ต้องรอให้มันแก่ครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ ขึ้นอยู่กับการบำรุงพร้อมนะครับพี่น้องครับหญ้าจะงามบ่งาม อยู่กับการบำรุงการให้ปุ๋ยให้น้ำ นะครับพื้นที่ดินแต่ละพื้นที่ แต่อยู่นี่มันเป็นดินเหนียวครับดินเหนียวหินลูกรัง เห็นครับตามนี้เลยครับ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ปล่อยธรรมชาติ หน้าฝนก็คือ ถ้าให้ฝน ตกใส่ ก็งามประมาณนี้แหละครับ ถ้าพี่น้องมีทุนแหน่จักหน่อยก็ ลงปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัว ปุ๋ยขี้ไก่ปุ๋ยเคมีเฮาก็ลงไปมันก็สิ ได้รับสารอาหารก็สิงาม งามกว่านี้ครับ นี่นะครับ พื้นที่ ปลูกหญ้า ส่วนข้อดีข้อเสียผมก็ลงเป็นคลิปวิดีโอเก่าๆสามารถ คลิกไปเบิ่งได้เด้อครับ ข้อดีข้อเสีย ของหญ้าเนเปียหญ้าหวาน หญ้าแพงโกล่า ก็จะมีหญ้าอื่นแซมสินะครับหญ้าธรรมชาติแซม เพราะเราบ่ได้ ปลูกแบบ รวมมิตรเลยครับธรรมชาติเลย3สายพันธุ์4สายพันธุ์รวมใส่กันเวลาตัดก็ได้ตัดพร้อมกันเลย บ่ได้แยกเป็นสัดเป็นส่วนบ่ได้ เสียหญ้า บ่ได้เอาหุดหญ้าคือเฮ็ดไม้เฮ็ดมันนะครับโทษทีเด้อครับพี่น้อง เฮ็ดมันเฮ็ดหยังบ่ได้เอาหุดเอาหยังมันปล่อยเป็นธรรมชาติเลยฝนตกมาก็เขียวจั่งซี้นะครับ ถ้าพี่น้องคนใดบำรุงดินดี ใส่ปุ๋ย เสียหญ้าเฮ็ดหุด บ้านเราก็เอิ้นเฮ็ดหุดเนาะครับเฮ็ดหุด เสียหญ้าธรรมชาติออกเอาแต่หญ้าที่เราปลูกไว้ มันก็สิงามไปอีกแบบหนึ่ง มาอัปเดตตอนฝนใกล้ตกให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกัน ว่าหญ้าที่ปลูกไปแล้ว2 ปี กับหญ้าที่ตัดไปแล้วนี่2 อาทิตย์นี่มันเป็นแบบใด ข้อดีข้อเสีย ของการเริ่มปลูกหญ้า การปรับหญ้าปรับสภาพดิน ให้ดินมันเสมอกันมันเป็นแบบใด ถ้าบ่ปรับมันเป็นแบบใด แล้วก็สำหรับพี่น้องผู้ใดก็ที่สนใจท่อนพันธุ์หญ้า ก็ผมมีแบ่งปันให้พี่น้องได้ครับเด้อ นี่นะครับ จะได้มื้อนี้ผมนายเลิศ Channel ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องนายเลิศ Channel นี้ด้วยครับ สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ